บทก่อนบุญประเพณีและซีวิตประพันธ์โดยคําผุดเทษพนมสองพฤษภาสองพันสบเอ็ดโบเมนตั้งปากโปง่งสิปล่อยด่าประนามไผแต่ว่าไผยพยองเหตุหบกควรคือหามหามแล้วฝืนคืนขอความคํานายกสังสังแล้วล้วนหล หลวงหล่อสังมาสอดจังเมนเจอแท้เดคิดได้ไหมขั้นหัหว,วัวขันกันกีดขวางหูหูก็ฟังความค้นบอกเตือนก็หวังต้านต้านซวยกันเป็นยังเจ้าเดียวก็เศร้าแจงสว่างวางลายบอเวียบบ่อส่งสังมาหม่างละเมิดคำดังนี้ป้าเพนีไผ่โบหูเพราะว่าปูเฮาพาเห็ด เหตุก็ควรเป็นไปตามสภาพการเมืองบ้านบ้านเมืองเฮาเดียวนี้มีโพยัยพยาหญาต,ญาติพงสาผีน่องภากะลี่อยู่เฮือนทนาเจ้าจะเอาเทพไทยแทนไญ่มาปัวสลือหรือว่าเอาหน่ายหมอปินปัวซุ้มเจ้าเจ้าสังภากันสร้างวิลกรรมอันบอแมนเทนอ บ่เมนแนวมาสั่งดื่อสันดานด่านบดังคนแท้เด้คนเอ่ยคนขั้นอยู่ละฝ่าสีผากะบานหัวสั้นบอสั่งบออีตนหมอผู้เม่ือยต่างตามใส่ใส่วาเวลาลินอาศัยกินน้ำคลองฮีดซีวิตคนทั่วประเทศนี่สิตายหย่อนหาบ่ฟังกันเด้เหตุนี้ให้อนุิาตให้ขอให้หากินตับ ตับบ่อพ่อก็ล่ำถึงปอดปุม๋มสุ่มใส่ย่าได้ตายดีถอนนอนเจาะจิ่มตืมสาธุสาธุคำได้เยี่ยมหากว่าจ้าเข็มยาซาคอยเดอ้อ